ทิ้งผัว ว่าเบื่อ คุณพี่ก็เพราะเจตา ไม่ดีก็จึงต้องอยู่ คนเดียวว่าจะไป ทางไหน นะระวัง ไว้นะ ผู้ชายปากกล้าแม่เขาจะมา รุมเกี่ยวผู้ชายเจ้าชู้ ที่มันจึงกลัวกันเกลียวเอาของแกงพูดเกี่ยวไม่กลัวแล นะพอสิ้นแน่ผัวมันตัวสิ้นละเอาชายน้ำชายหักแม่มันคอย คมเหงและอย่าหลงระเริงโอไปในเชิงนักเลงละจะต้องแม่เพงเตงลำบากตัวละถ้าทำแม่ตัวดีเขาดูถูกไม่ได้ ทำแม่ตัวเลวไหล เสมือนเรือรั่วรั่วแล้วจะลม จมแม่กดครัวเอาห้า หกร้อยผัว ไม่ได้พึ่งพา
ทำไมมันมากนะ ห้าหกร้อยผัวเถอะ
แหมไม่ไม่เบานะ
โอ้โห มันเยอะเกินไป
สมมติสมมติ
อ้าว
มันอาภัพมากในเป็นไม้
พักสิครับ
มีบ้านเขาสักหลังหนึ่ง
ใช่
เราก็เรียกว่าบ้านแม่ไม้
บ้านไหน เออ
นี่
มีรถยนต์สักคัน
เขาก็เรียกว่ารถแม่ไม้
เลี้ยงหมาไว้สักตัว
เขาก็เรียกว่าหมาแม่ไม้
ตำน้ำพริกมาถวายพระวัดบัวขวัญสักถ้วย
เจ้าคุณโสภณสุธาลังการในกระซิบพระในการบอกเอียน้ำพริกแม่ไม้
เออแหมไม่เนี่ยมันลำบาก
ครับ
ยังไงถ้าใครไม่อยากเป็นไม้นะ
ครับ
ต้องติดกันเทศกันนี้ต้องสะเดาะเคราะห์ไปในตัว
ตรงนี้นะ
ครับ
อ๋อ
ต้องสะเดาะเคราะห์
ถ้าถ้าติดกันแค่ตรงนี้แล้วจะเป็นยังไงครับผม
ก็ไม่เป็นไม้สิครับ
จริงหรือเปล่า
จริงสิครับ
อย่าหลอกกันนะ
ไม่หลอกไม่เชื่อลองดูก็ได้
แน่
แต่ว่ามันมีข้อแม้
ข้อแม้ยังไงครับ
ใครเป็นไม้
ครับ
ก็ต้องติดถ้าแบงค์ยี่สิบก็ต้องสามใบ
แม่
เพราะอะไรอ่ะ
เอาก็สามองค์นะครับ
อ๋อ
ถ้าติดสององค์เดี๋ยวเป็นไม้ไม่รู้
นั่น
ยังไง ยังไงก็ให้มันครบเอาไว้
อ๋อ
นี่
โยมเตรียมไปแล้ว
ครับ ครับ
เกี่ยมแล้วเกี่ยมแล้วเกี่ยมแล้ว
เตรียมแล้วก็ก็ลองดูโยมนะถ้าใครติดกันเทศกันนี้รับรองไม่เป็นแม่ใหม่
จะรู้ได้ไงว่ามี
อยู่จนกระทั่งถึงไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชร
จะรู้ไงว่ามีแม่ไม้มาฟังเรา
นี่
อ๋ออยากรู้ว่ามีแม่ไม้มาหรือเปล่า
ก็อยากจะรู้ว่าเอาอย่างนี้สิมหา
ถาม
เอายังไง
สาวเสียงโยมอะ
อ๋อ
โยมที่ฟังเทศในศาลาวัดบัวขวัญเนี่ย
ข่าว
ใครเป็นไม้ยกมือให้พระดูทีโยมมีไหม
โอ้หลวงพ่อไปถามโยมอะไรอย่างนั้นเล่า
อ้าวผมถามเอาซื่อๆอยากจะรู้
นี่ต้องถามอย่างผมนี่
ถามยังไง
โยม โยมจ๋า
เออ
โยมที่นั่งฟังเทศน์ข้างหน้าก็ดีนะจ๊ะ
เออ
เออข้างขวาก็ดี
เออ
ข้างซ้ายก็ดี
เออ
ข้างหลังก็ดี
เออ
ถามโยมอย่างพระลูกพระหลานนะโยมนะ
ครับ
โยมท่านใดที่ไม่เป็นไม้
เออ
เฉพาะที่ไม่เป็นไม้กรุณายกมือพระดูทีเถอะจ้า
โอ้แม่นี่ถามดี โยมถ้าใครไม่เป็นไม้ ก็ไม่ต้องยกมืออนุปติกันเทศเลย
ครับ เนี่ย
พร้อมด้วยโยมที่เป็นไม้ด้วย
อ๋อ
บอกทั้งสองทางเลยบอกที่ไม่เป็นไม้กับเป็นไม้
ครับ ครับ
สะเดาะเคราะห์ไปในตัว
อ๋อ
ถ้าใครติดกันเทศกันนี้รับรองไม่เป็นไม้
แน่นอน
ครับแน่นอน
อ๋อ
มัดสี่กลัวความเป็นมาก
ครับ
ขอติดตามพระเวสสันดรอยู่เขาวงกตด้วย พระเจ้าคุณสมชายบอกมัดสี่เอ้ย เจ้าจะไปพ่อไม่ว่า เออแต่สองนัดดาดวงสว่างกันหาชาลีจะพาไปเลย